สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ ทุกท่านค่ะเช้าบ่าย วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า สี่ และ สาม เด่นรอบบ่าย ศูนย์ และ เก้า รอบเช้ามา เก้า สาม เก้า เก้า แปด เข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน สาม เก้า เก้า สาม นะคะทุกคน เร็วกะมาเข้าเก้าของรอบบ่าย เก้า แปด พี่น้อง รอบบ่ายให้ ศูนย์ และ เก้า มา สาม ศูนย์ สี่ สาม สาม เข้าคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ วันนี้คู่ตัวเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะทุกคนสำหรับทีนี้นะคะเลขเด่นประจำวัน สอง กับ เจ็ด หลุดหมดนะคะ หุ้นจีนวันที่ ยี่สิบสี่ ทุกคนหุ้นจีน วี ไอ พี วันนี้จะหยุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ จะเฮ็ดบ่ไหวพี่น้องอ่าร่างกายไม่ไหวนะคะ ทุกคนมันหนาวหลายพี่น้องค่ะเฮ็ดงานมามีเมื่อยแบบเอ่อเสียงหมดนะคะ ทุกคนแรงหมดเดี๋ยวค่อยเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคนสำหรับจีน วี ไอ พี เนาะค่ะ ดูหุ้นจีนไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะหรือว่าถ้าใครอยากได้ไปคำนวณเองก็ทักไลน์มาก็ได้นะคะ J J A I สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจจะให้เอาไปคำนวณเองพี่น้องแต่ว่าสิจับคู่ได้บอกอะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องเนาะค่ะทุกคนสำหรับจีน V เนาะค่ะทุกคนค่ะถ้าอยากได้ก็เอาไปคำนวณเองได้นะคะทุกคนแอดมินก็บ่ไหวพี่น้องค่ะร่างกายมันหนาวเรามือแข็งพี่น้องทุกคนเรามาต่อวันที่ยี่สิบห้าเลยนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบห้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เจ็ดและหกเรามาดูความน่าจะเป็น เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะสองค่ะสองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง สองสามสามสอง สองแปดแปดสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สอง หนึ่งค่ะหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เจ็ดหกสองหนึ่ง นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก สองกับหนึ่งรอบบ่าย สองเจ็ดเจ็ดสอง สองหกหกสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สักครู่นะคะทุกคนอยู่ที่สามกับแปดนะคะทุกคนวันอังคารเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามเลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่เจ็ดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็น เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด หกค่ะหกสามสามหก หกแปดแปดหก ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะสองกับหนึ่งรอบบ่ายและสามกับแปดเป็นสองสามสามสอง สองแปดแปดสอง หนึ่งค่ะหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะทุกคน เป็นจังใดพี่น้องชอบตามเหมือนเดิม ไม่ชอบเลื่อนผ่านเหมือนเดิมนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี ขา ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชควันหมันสุขทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ